ชีวิตมนุษย์อ่ะมันจะไปสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้ถ้าวันนี้คุณบอกว่างานคุณดีแต่คุณไม่เคยสนใจครอบครัวสุดท้ายแล้ว มันไม่เกิดความ balance มันอาจจะสูญหายไป แต่ถ้าวันนี้ ทุกอย่างในชีวิตของมนุษย์ต้องเริ่มต้นที่ครอบครัวก่อน ถ้าวันนี้เราบริหารครอบครัวได้คุณไม่ต้องห่วง งานจะลื่นไหลมาก คุณไปสังเกตนะคะถ้าวันนี้คุณดูแลพ่อแม่ได้ดีคำว่าได้ดีของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คำว่าได้ดีก็คือบางคนอยู่ห่างพ่อแม่ไม่ได้ดูแลพ่อแม่ไม่ได้อยู่ใกล้พ่อแม่ คำว่าดูแลดีคือหนึ่งท่านต้องไม่อดค่ะเราอดได้ค่ะทุกคนแต่ท่านต้องไม่อด นี่คือการดูแลดี เราอาจจะไม่ได้อยู่กับท่านแต่ท่านต้องไม่อด ท่านมีไข่อยู่ในตู้เย็นไหมท่านมีน้ำกินไหมท่านมีข้าวสารไหมท่านมีหม้อหุงข้าวไหม ท่านมีของที่จะทำให้ท่านไม่อดไหม เราเรานำสิ่งนี้ไปเติมเต็มให้ท่านหรือยังทุกคนเชื่อครูนะชีวิตครูเคยตกต่ำถึงขั้นกินไข่ไข่แผงหนึ่งทั้งเดือน ไม่มีตังค์ทุกคนเป็นหนี้สามสิบล้าน แต่ครูพ้นวิกฤตได้จากการที่ครูไม่เคยปล่อยพ่อแม่เลยครูไม่เคยให้พ่อแม่ครูอดเลย ในทุกเดือนครูไม่มีทุกคน เคยให้พ่อแม่น้อยสุดพันหนึ่ง พันหนึ่งคือน้อยสุดในชีวิตน้อยสุด นั่นคือให้ทางน้ำตา เราไม่มีจะกินทุกคน เรามีแต่เรามีไข่ เรามีไข่เรามีน้ำมัน เรามีข้าวสาร แต่พ่อแม่เราต้องได้ต้องมี ครูให้พ่อแม่ พ่อแม่ต้องไม่อดทุกคนต้องไม่อดจำไว้ นี่คือบุญแต่บุญของแต่ละคนไม่เท่ากันอย่างที่ครูเล่าให้ฟังไม่ต้องเอาคุณมาเปรียบกับครูนะคะ เพราะฉะนั้น เชื่อครูไหมล่ะว่าเริ่มต้นที่ครอบครัว พ่อแม่ ลูกสามีภรรยา ถ้าคุณสามารถดูแลตรงนี้ได้คุณเชื่อครู งานมันจะลื่นไหลมาก พอเราเคารพคนในครอบครัวเป็นพอเราเคารพหรือดูแลคนในครอบครัวเป็นเราจะดูแลงานของเราเป็นงานของเราจะไม่บกพร่องงานของเราจะออกมาดี ทุกคนมันจะลื่นไหลทุกคนในวันที่ครูไม่เคยเลยนะที่จะล้างเท้าพ่อแล้วเอาเท้าพ่อขึ้นมาไว้บนหัวแล้วก็เอาน้ำล้างเท้าพ่อมาใส่หัวใส่หน้า โอ้โหมันทำยากมากในวันที่เราไม่เคยทำ แต่พอเราทำอ่ะทุกคนเชื่อไหมว่า โอ้โห เวลาเรารักคนอื่นเนี่ยเรารักได้แม่งสุดใจแต่คนที่ให้กำเนิดเราเนี่ย เราให้อภัยไม่ได้เว้ย ทำไมครูอ่ะชีวิตครูเจริญครูกล้าพูดคำนี้เลยนะว่าชีวิตครูเจริญมาก เมื่อก่อนครูก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ ครูอ่ะให้พ่อแม่ก็จริงแต่บางทีครูก็บ่นไงใช้มันประหยัดหน่อยนะมันหายากนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นจริงๆนะคะ ใครยังไม่ได้ทำดีกับพ่อแม่ใครที่ยังยังไม่ได้แบบ ทุกวันนี้บางทีเราอยู่กับครอบครัวหลักของเราสามีภรรยาลูก